สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับอุ๋มอิ๋มนะคะ แจกทีเด็ดบอลกันอีกเช่นเคยค่ะ ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองห้าหกสาม นะคะ และคลิปนี้ค่ะ ไม่เหมาะสมกับเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ขวบนะ อ่า อุ๋มอิ๋มก็ขอไปสรุปทีเด็ดคู่เมื่อคืนนี้ก่อนนะคะ ที่อุ๋มอิ๋มได้ให้ไปเนาะ อ่า บาเลนเซียค่ะ พบกับฮูเอสกานะคะ ทั้งสองทีมค่ะ ก็ทำได้เพียงเสมอกันไปที่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะคะ ก็เท่ากับว่าคู่เมื่อคืนนี้ค่ะ เราเสียกันไปแค่ครึ่งหนึ่งเนาะ อ่า และถ้าใครนะคะกำลังชมคลิปนี้ของอุ๋มอิ๋มอยู่นะคะ ก็ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้อุ๋มอิ๋มนะคะ ทำคลิปต่อๆไปด้วย อ่า วันนี้ก็คัดทีเด็ดมาฝากหนึ่งคู่เช่นเคยค่ะ ศึกลาลิกาสเปนนะคะ ระหว่างคาดิซค่ะ พบกับเซบียานะคะ และด้วยเรทราคาค่ะ เปิดมาให้ อ่า เซบียาต่อครึ่งลูกนะคะ แข่งกันในเวลา ห้าทุ่มครึ่งบ้านเราค่ะ จากสถิตินะคะ จากสถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะคะ เมื่อ สองพันสิบแปด ค่ะ เซบียานะคะ ก็เอาชนะคาดิซไปได้ด้วย สองประตูต่อหนึ่งนะคะ อ่า ทัศนะในเกมค่ะ เจ้าบ้านคาดิซนะคะ ก็เก็บชัยมาได้ สาม แต้มจาก สอง เกมที่ลงสนามไปแล้วเนาะ ผลงานที่ผ่านมาค่ะ สาม เกมหลังก็ชนะเกมเดียวด้วย ส่วนทางฝั่งทีมเยือนเซบียานะคะ ทำได้แค่รองแชมป์ซูเปอร์คัพนะคะ ทั้งที่ยิงขึ้นนำไปก่อน แต่โดนบทหนักจึงมีพลาดเสียประตูไปได้นะคะ แต่มองว่าค่ะเกมนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นงานที่ไม่ยากนักนะคะ ที่ผ่านมาก็ยิงต่อเนื่องมาได้ทุกเกมอยู่แล้วเนาะ แต่มาพลาดเพราะว่าเจอทีมดังนะคะ ถ้าเทียบฟอร์มแล้วก็ขุมกำลังผู้เล่นนะคะ เจ้าบ้านคงจะต้านยากพอสมควรค่ะ และกองหน้าไว้ใจได้นะคะ มีลุ้นเก็บชัยได้มากกว่านะคะ อุ้มอิมก็ขอฟันธงเชียร์ค่ะ เซบียานะคะ น่าจะบุกประเดิมสนามได้ไม่ยากค่ะ สำหรับคืนนี้นะคะ อ่า หนึ่งแต้มอาจจะ อ่า หนึ่งแต้มอาจจะมีแน่ๆนะคะ ลุ้น อ่า ก็รอลุ้นกันเม็ดที่สองกันได้เลยค่ะ อ่า และถ้าใครนะคะ กำลังมองหาเว็บดีๆ หรือเว็บมั่นคงเล่นอยู่นะคะ อ่า เว็บเดียวที่อุ๋มอิ๋มไว้ใจเลยนะคะ เว็บนี้ค่ะ เว็บ วี อาร์ แปดเก้าแปด นะคะ เว็บนี้ค่ะ มีครบทุกอย่างจริงๆนะคะ มีทั้งกีฬาออนไลน์ คาสิโนออนไลน์ เกมสล็อต เกมไพ่ หวยรัฐบาล หวยปิงปองนะคะ และที่เด็ดของเว็บนี้เลยก็คือบอลค่ะ จ่ายค่าน้ำสูงสุดนะคะ ถึง สาม ตังค์นะคะ บอลสเต็ปสองคู่นะคะ ก็ คืนคอมให้เรา ห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวค่ะ ให้มากกว่าเว็บอื่นแน่นอนนะคะ อุ๋มอิ่มรับประกันได้นะ อ่า หรือถ้าสนใจสมัครนะคะ อุ๋มอิ่มจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ สมัคร หนึ่งร้อย บาทรับสิทธิ์เข้ากลุ่ม วี ไอ พี ง่ายๆค่ะ กลุ่ม สิบแปด บวกเราก็มีนะคะ อ่า และคลิปนี้นะคะ ก็เป็นเพียงแค่หนึ่งแนวทาง หนึ่งการตัดสินใจก่อนการลงทุนทุกๆครั้งนะคะ เงินท่านท่านก็ อ่า ตัดสินใจเอาเองค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะ ชอบก็จัดค่ะ ขัดก็สวนกันได้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้อุ๋มอิ่มก็ขอลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ